ฟังนะครับ คอลลาเจนไดเปปไทด์เนี่ยเป็นคอลลาเจนคอลลาเจนมีสามแบบสาม type
อืม
นะครับ
ซึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ใช่เปป
เปปไทด์ไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์
และดีที่สุดคือ
ไดเปปไทด์ไดเปปไทด์
เพราะ
ไดเพราะว่าไดเปปไทด์ไดก็คือทำให้ย่อยง่ายที่สุดกว่าเปปกว่าคอลลาเจนทั่วไป และอย่างนี้เลยนะอ่ะพอไดเปปไทด์ถูกย่อยออกมามันจะพูดไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะไดเปปไทด์ถูกย่อยออกมา ถูกกลายมาเป็นไดเปปไทด์จากประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น ประเทศประเทศเกาหลี
เกาหลี ยุโรป
ยุโรป เวียดนามก็มี
อเมริกา อืม
เวียดนามมีด้วยนะเวียดนามเหมือนจะมีด้วยนะคะ
อ่า
มีหลากหลายประเทศให้เลือก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกประเทศไหนสำหรับเราเราก็เลือกญี่ปุ่น
แต่แต่สิ่งที่น่าเศร้าคืออะไรรู้ไหม
พออ่ะ สิ่งที่น่าเศร้านั้นก็คือ
ไม่ว่าจะประเทศไหน หลังกล่องคือคอลลาเจนไดเปปไทด์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถูกไหม
get ไหม get ไหม
ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ
คือนึกออกปะ เราใส่อะไรลงไปอ่ะ มันไม่ได้
อืม
คือมันไม่มีหรอกนะว่า คอลลาเจนไดเปปไทด์ by นิตะ
ไดเปปไทด์ อะไรอย่างเงี้ย
คอลลาเจนไดเปปไทด์ from China คอลลาเจนไดเปปไทด์ from England คอลลาเจนไดเปปไทด์ from Japan ในโลกของอุตสาหกรรมอาหารเสริมมันไม่มีแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ผมขอตีแผ่นะครับว่าเมื่อกี้วาวพูดหมดแล้วมีกี่ประเทศใช่ไหมครับวาว
ใช่พอแล้วพอไดเปปไทด์เสร็จปุ๊บไดเปปไทด์ในประเทศญี่ปุ่นก็มีอีกหลากหลายที่ให้เลือกอีก
อืม
และที่ไหนจะเป็นที่สุด ซึ่งเราเลือกของ
นิตะ
นิตะคอลลาเจน
ทุกคนครับผมตีแผ่ให้ฟังนะ นะครับผมต้องใช้คำนี้ว่านี่คือจริตของเรานะครับคอลลาเจนไดเปปไทด์มีหลายหลาย type มากๆหลายรูปแบบหลายประเทศหลายที่ที่สามารถสกัดได้สมมติยกตัวอย่างสมมติเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากจีน นะครับและคอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่นและยิ่งไปกว่านั้นนิตะคอลลาเจนญี่ปุ่นในญี่ปุ่นก็มีหลายโรงงานที่สามารถสกัดคอลลาเจนได้
ใช่
และนิตะคอลลาเจนที่ถูกขนานนามทั่วโลกว่าเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่พรีเมียมที่สุดในโลกใบนี้
อืม
อ่าอย่าใช้คำที่สุดเลยขอโทษ เขาได้รับการยอมรับแล้วกันทุกคนต่างพูดถึงอะว่าโอ้โหนิตะ
ใช่ อืม
อย่างเงี้ยทุกคน
พอเป็นไดเปปไทด์เสร็จปุ๊บ ก็มาต่อที่
เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
อ่า
ขอพูดตรงนี้ก่อนว่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมถามหน่อย ถ้าคอลลาเจนไดเปปไทด์ นะครับ ที่สกัดจากประเทศจีน
อืม
กับคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่สกัดจากนิตะคอลลาเจนประเทศญี่ปุ่น ราคาเท่ากัน ผมว่าทุกคนก็คง ญี่ปุ่นไหม
อืม
ถูกปะ แล้วต่อมานะ
แต่มันไม่เท่ากัน
ผมบอกได้เลยว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์สองประเทศ
อืม
ครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบสองประเทศนี้ ราคาต่างกันหกเท่า
อืม
ทุกคนหกเท่า ถ้าอันนี้หลักพันนี้หลักหมื่น
อืม
ถึงจะชื่อว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์เหมือนกัน และถ้าราคามันต่างกันถึงหกเท่าผมถามหน่อยนะว่า คุณภาพมันเท่ากัน จริงๆหรอ
เคยมีใครมาพูดอะไรแบบนี้ไหมถามจริงไม่มี
ผมว่าไม่มีนะ เฮ้ยทุกคนผมมาอยู่บนความเป็นจริง
อืม
ผมอะแบบผมอย่างที่บอกเราจะไม่ว่าใคร
อืม
เด็ดขาดผมกำลังเปรียบเทียบความจริงใช่เราเรากำลังคือเรากำลังต้องบอกว่า
แต่เราจะดีด้วยตัวเรา
อย่าเอาความรู้สึกว่าจริงหรือสิ่งเรื่องในอะอะไรนะ ภาพในหัวเรื่องในใจสิ่งที่ได้ยินของตัวเราตัดสินภาพภายนอกแล้วจบผมจึงต้องพูดตีแผ่ภายในครับวาว
อืม
นะครับสองประเทศเนี้ยถ้าถ้าเอาเงี้ยสองประเทศคุณภาพเท่าราคาเท่ากัน ตอบได้ทั้งดุ้นนะว่าเรื่องญี่ปุ่น
อืม
แต่แล้วข้อต่อมาแต่ถ้าราคา ประเทศจีนมันหลักสมมติหลักหลักพันสมมติสมมติอันนี้หลักหมื่น คุณภาพมันเท่ากันจริงเหรอ
อืม
ถ้าคุณภาพเท่ากัน แถมชื่อหลังกล่องเหมือนกันเป๊ะ ผมเลือกจีนไม่ดีกว่าหรอสมมติสมมติสมมตินะสมมติยกตัวอย่าง
แล้วก็ไม่ต้องบอกก็ไม่มีใครรู้
แล้วก็ไม่มีใครรู้ นะครับไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพรีไม่ต้องโปรโมทไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อืม
เพราะหลังกล่องมันคอลลาเจนไดเปปไทด์เหมือนกัน หลักการแค่นี้
ใช่ค่ะ
ไปต่อที่ตัวต่อไปครับวาว
ตัวต่อไปนะคะเอาเป็น เอส โอ ดี
ตัวนี้พิเศษมาก
ใช่ค่ะ
จดคำนี้ไป
เอส โอ ดี
ไม่ใช่ เอส โอ ดี แมงกานีส
แมงกานีส
นะครับเหตุที่ไม่พูด เอส โอ ดี เพราะนะครับมันเป็นคำศัพท์เชิงอ่าเขาเรียกว่า อาหารเสริมนะครับซึ่งเราจะพูดในคำศัพท์ที่เราโปรโมทในท้องตลาดตามปกติก็คือแมงกานีสนะครับ
แมงกานีส
ผมขอใช้คำนี้แมงกานีสเป็นสารสกัดที่แพงที่สุด แพงที่สุด
ใน sakana
ใน sakana ราคาสูงที่สุดใน sakana
อืม
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ นะครับน่าจะไม่ไม่ไม่ผมขอเอกสารมาแล้วพอดีที่ผ่านมามันนี่นี่นะครับมันมันมันหาเอกสารไม่เจอ
อืม
แต่ผมขอเอกสารมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาตีแผ่ว่า Rosco เป็น Exclusive เจ้าเดียวในประเทศไทย
อืม
ทุกคน นะครับ แล้วการ ผมถามคอนเซ็ปต์ง่ายๆถ้าบริษัทสามบริษัทหนึ่งจากเกาหลีนะอันนี้จากเกาหลีอันนี้จากเกาหลีพูดได้ ถ้าบริษัทสามบริษัทหนึ่ง คิดค้นสารขึ้นมาตัวหนึ่งได้วิจัยสารขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งใช้งบประมาณเป็นหลักสิบถึงร้อยล้านทุกคนฟังให้ดีนะ การวิจัยสารลงทุนเป็นสิบเป็นร้อยล้านนะครับตัวหนึ่งนะ แล้วการที่ทางประเทศไทยอ่ะเขาจะ exclusive ให้เราเจ้าเดียวอ่ะ มันไม่ต้องมี volume เลยเหรอ
อืม
ผมพูดถูกไหมครับ ไหนตอบผมหน่อย มันไม่ต้อง commitment มันไม่ต้องเดินไปไปพี่ผมจะขอเป็นเจ้าเดียว
ไม่งั้นใครๆก็เป็นเจ้าเดียวได้หมดหรือเปล่า
ใช่ไม่ไม่ไม่งั้นใครก็ exclusive ได้หมดอะ
ใช่
นะครับแล้ว นะครับผล paper วิจัยต่างๆออกมาบอกว่าแมงกานีสขอโทษนะเอแมงกานีส ตัวเนี้ยมีผลที่ยอดเยี่ยมมากกว่า เอส โอ ดี จากแหล่งอื่น
อืม
นะครับ เป็นหลัก สิบถึงร้อยเท่า นะครับซึ่งผลที่มันว้าวขนาดนี้ พร้อมกับเรามีโอกาสการเป็น Exclusive ในประเทศไทย ยอดเท่าไหร่ก็ตาม ผมลงทุนล่วงหน้าทันทีกับวาว
ใช่ค่ะ
นะครับผมลงทุนล่วงหน้ากับวาวทันที แล้วทุกคนทราบดีใช่ไหมครับ ว่าสินค้าตัวต่อไปที่เรามีจะลงสู่ตลาดคือเลอออกซิเซรั่ม
อืม
เจ้าเลอออกซิเซรั่มอ่ะมีสารสองตัวที่เราเป็น Exclusive
เจ้าเดียวในเอเชียเลย
เจ้าเดียวในเอเชียเลยตอนนี้ณชั่วโมงนี้ และคำถามเหมือนเหมือนเดิม บริษัทสารที่เขาอุตส่าห์คิดค้นสารด้วยเงินหลักสิบถึงร้อยล้าน การจะขายให้ประเทศไทยเพียงเจ้าเดียว หรือหรืออะไรก็ตาม คุณจะมีคนเดียว และไม่มีทางที่ใครจะมีเด็ดขาด สมมติเป็นแบบเนี้ย เอาไปเลย จริงเหรอ มันทำอย่างนั้นได้จริงเหรอ มันไม่ได้หรอกทุกคน ถูกปะคือที่ผมต้องถามแบบนี้ว่ามันจริงเหรอ มันทำอย่างนั้นได้จริง เพราะอะไรครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนคิดตามผม
อืม
ว่าเฮ้ยหลักการความจริงมันคืออะไร
อืม
ผมต้อง commit อยู่แล้ว sign สัญญา commit กันอยู่แล้วนะครับว่าผมจะทำยอดได้เดือนเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่
อันแรกก็ต้องซื้อ
ไม่ใช่เลยมันซื้อล่วงหน้าเลย
อันนี้ของเขาก่อนด้วยซ้ำด้วยซ้ำ
มันซื้อล่วงหน้า ซื้อล่วงหน้ามาเลยว่าโอเค ซื้อล่วงหน้า แต่เดี๋ยวค่อยส่งมาทีหลัง
ตั้งแต่ยังไม่ได้ขายหรือยังไม่ได้เอาไปใส่ด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่นะครับ แล้วประเด็นคือทั้งปีอ่ะต้องขายให้หมดนะ เพราะถ้าหลุด Exclusive ไปอยู่แบรนด์อื่นทันที
ใช่ค่ะ
แล้วพอแล้วเผอิญว่าโรสโคดังด้วย
อืม
sakana ดัง และถ้าผมปล่อยหลุด Exclusive แบรนด์ที่สองก็ใส่ Exclu เอแมงกานิสเหมือนกัน ตายตายดิ
แย่เลย
ไม่ได้เลยปล่อยปล่อยหลุด Exclusive ไม่ได้ ผมต้องผมกับวาวต้องแบกรับอะไรบางอย่างแบบเนี้ยมันคือความกดดันนะ ผมพูดตรงๆนะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะเอาเอกสารมาโชว์ Exclusive อะเรา Exclusive
แต่คนรอเซรั่มให้เขาขายตอนนี้เลยได้ไหมทำไงดีพี่หนึ่ง
ฮะ อ๋อใจเย็นๆนะครับผมปูทางอยู่
ทุกคน ทุกคนนี่บอกพี่หนึ่งเลยพี่หนึ่งพอว่าบอกพี่หนึ่งก็จะปล่อยแล้วนะพี่หนึ่งบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยทุกคนทุกคนต้องไปกดดันพี่หนึ่งนะคะอย่ามากดดันวาว
ครับ ครับ
<laughs> นอกจากแมงกานีสแล้ว
อือหือเนาะ
สุดเอ่ออะไร
เอาขอขอพูดตัวสุดท้ายแล้วกันจะได้ไม่ช้า
ตัวสุดท้ายแต่จริงๆเรามีอีกเยอะมากที่ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแต่ตัวที่เราจะชอบพูดก็คือไรเซรามาย
Rice Ceramide นะครับ ในโลกใบนี้แม้กระทั่ง ผมใช้คำนี้นะ ผมกับวาวเนี่ย จะตีแผ่สเปค Rice Ceramide ให้ฟัง แต่ฟังให้ดีครับ ต่อให้สเปคไหนก็ตาม หลังกล่องคือ Rice Extract เหมือนกัน
อืม
ใครว่าจริง พิมพ์จริงให้ผมครับ
อืม
ใครว่าจริงพิมพ์จริงให้ผมฮะนะครับ
จริงบางทีมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับอะไร
ปวดหัวนิดหน่อย
เป็นอะไร ปวดหัวปวดหัวเลยใช่ไหม
ได้
บางทีมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับคนที่เขาเรียกว่าบางทีพอมันข้างในไม่เหมือนกันแต่คนไม่เข้าใจ
อ่าไม่เหมือนกันคนไม่เข้าใจครับเขาเขาคิดว่าเหมือนกัน
นึกออกปะ อืม ใช่ค่ะ
เขาก็บอกหลังกล่องมาคอลลาเจน dipep นี่ก็คอลลาเจน dipep เอ่อ rice ceramide นี่ก็ rice ceramide เอ่ออันนี้ก็มีนี่ก็มีแต่นี่ราคานี้ราคานี้มีอันนี้ made in Japan นี้ made in Thailand โอเคอันนี้ไม่เป็นไรแต่ช่างมันก่อนแต่ทั้งหมดคล้ายๆกันทำไมนี่ราคานี้นี่ราคานี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนไม่รู้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้ผมเลยอยากมากผมพูดตรงๆเลยนะผมไฟมากนะที่ผมขออย.อ่ะ
อืม
ได้ได้ไหมอ่ะ เขียนว่า คอลลาเจน dipeptide from Japan
<laughs> ใหญ่
ได้ไหม
ถ้าบางทีถามอยนะ
มันไม่ได้ผมถามไปนะ ผมผมผมไม่สตรอเบอรี่นะ ผมพูดตรงๆแล้วผมเขียนว่าผมถามว่าได้ไหมอ่ะ เขียน rice ceramide rice extract สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ได้ไหม หรือได้ไหมในการที่จะแบบเขียนว่าแมงกานิสอะไรก็ตามอ่ะ มันได้ไหม มันเขียนแตกต่างแมงกานิสไม่ได้แมงกานิสแตกต่างชัดเจนอยู่แล้ว ไม่มีใครมี แต่คอลลาเจน dipep กับ rice ceramide มันเขียนไม่ได้อ่ะ
อืม
แต่แบบเราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราจะแค่แบบสบายใจว่าเราใส่ของดีที่สุดไปแล้วแล้วก็จบ ถูกปะเพราะฉะนั้นต่อมานะ คือนะครับ ต่อมาคือ rice ceramide มีกี่สเปค
อืม
อย่าเพิ่งถึงพูดสเปค
เยอะ
พูดประเทศก่อน เยอะมาก
กี่วัน
เอาแต่ไม่ไม่ไม่แจแล้วกัน แต่เราเลือกที่ญี่ปุ่น
อืม
นะครับ เราเลือกที่ญี่ปุ่น ต่อมา ฟังให้ดีนะ rice ceramide เขาสเปคกันที่ความเข้มข้นของสาร
อืม
ไม่ได้สเปคกันที่ เอ็ม จี
หรือปริมาณ
หรือปริมาณปริมาณคือเราจะใส่
อืม
add เท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้สเปคแบบนั้น
เหมือนกับน้ำเปล่าที่มี
ค่า พี เอช
ไม่ใช่
เท่านี้
น้ำเปล่าสมมติใส่โอวัลตินแล้วกันผงโอวัลตินลงไปความเข้มข้นก็คือจืดจางอาจจะหวานน้อยพอใส่โอวัลตินสองสองซองก็เข้มข้นขึ้นใส่สามซองก็เข้มข้นขึ้นสี่ซองเข้มข้นขึ้นแต่ในปริมาณเดียวกันใครเห็นภาพพิมพ์เห็นภาพค่ะอืม
อืม อือหือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ rice ceramide ถูกแบ่งสเปคตามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบผมหน่อยโรสโกใส่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากจริตของผมก็ว้าว
ทำไมแมงกานีสถึงไม่สามารถเขียนว่า เอส โอ แมงกานีส เอส โอ ดี ได้ในหลัก
เอสโอ ดี อย.ไม่อนุญาตให้โฆษณาคำนี้ครับ ผมพูดตรงๆ
ใช่ แม้กระทั่งคน
เมลอน extract เมลอนก็พูด เอส โอ ดี ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ครับ
มันคำทางการอะไรของเขาก็ไม่รู้
เอส โอ ดี Super Oxide Dismutase เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเคลมในฐานะสารสกัดอาหารเสริมได้ ซึ่งเราต้องให้เกียรติ อย.อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
และเราทำไม่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ มันคือ เอส โอ ดีแมงกานีส
สิ่งที่คนเข้าใจอยู่แล้วมันคืออะไรเวลาแบบเวลาที่เห็นอยู่ใน
อืม มันให้ใช้คำนี้ มันให้ผลเหมือนกับ เอส โอ ดี นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ นะ โอเค ซึ่งฟังให้ดีนะ rice ceramide กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม ผมบอกผมว่าถ้าอิงตามหลักความเป็นจริง ราคาคงไม่เท่ากันตามหลักเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม
อืม
นะครับ นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเหตุที่เราต้องและอีกเหตุหนึ่งครับลืมพูดไปว้าว เหตุที่เราต้องใส่สารที่พรีเมียม เพื่อให้สามารถที่จะใส่ในปริมาณจำกัดได้เพราะอะไรครับน้องวาว ห้องมันจำกัด
ก็เพราะว่าน้องปลาของเราเดี๋ยวจะอ้วนไปมากกว่านี้นะคะทุกคน
ไม่มันพื้นที่ไม่พอด้วย
<laughs> พื้นที่มีแค่นั้นน้องมีแค่นั้นเราถึงต้องคัดเลือกสุด
ได้ ทุกคนครับ คอนเซปต์การสร้างสินค้า sakana คือหนึ่งเม็ดเพียงพอ
ๆอืม
ไม่อยากจะแตกเยอะๆ เอาเม็ดวันวันละเม็ดถึงเพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าฟังให้ดีนะ ถ้าเราใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์จากแหล่งอื่น มันต้องใส่เยอะกว่านี้
อืม
หรือประเทศอื่นต้องใส่เยอะกว่านี้ ถ้าเราใส่ เอส โอ ดี หรือใส่สารทรงเนี้ยจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่แมงกานีส
อืม
ต้องใส่เยอะกว่านี้มากๆ
ใช่ค่ะ
เอาแค่สารสองตัวเนี้ย ให้สารสองนี้ถ้าใส่ของแหล่งอื่น ลอกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเม็ด sakana
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
หรือบางทีและผลลัพธ์ก็อาจจะต้องเป็นแบบวันละสี่เม็ดวันละห้าเม็ดอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะคะ หรือพอเทียบเท่ากับความเป็นผง สิ่งที่เราเขาเรียกว่าเป็นโจทย์ของเราที่น้องปลาหนึ่งตัวอ้วนของเราเนี่ย <laughs> น้องอ้วนของเราเนี่ยจะสามารถที่จะเทียบเท่ากับหนึ่ง หนึ่งซองนะคะ เพราะเหมือนกับอย่างที่บอกว่าพอมันย้อนกลับมาที่ในชีวิตประจำวันที่เราไม่เลือกที่จะเป็นผงเพราะมันเป็นความยุ่งยากในชีวิตที่ถ้าตัวจริตของตัวเราเองเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถกินได้ทุกวัน แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วคนรู้สึกเวลาที่สมมติซื้อคอลลาเจนหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองห้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
กินได้เจ็ดวันรู้สึกรู้สึกว่ามันราคาปกติ เพราะมันมีกิจกรรมในเชิงจิตวิทยามันมีกิจกรรมให้เทใส่แก้ว เทใส่น้ำได้กินดื่มหนึ่งแก้วมันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันมันควรจะราคาอย่างนี้อยู่แล้ว
มี activity เยอะ
เออมันมี activity ทุกคนเข้าใจไหมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ แต่พอเป็นน้องปลาของเราเนี่ยที่กินได้ถึงสิบสี่วันในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท และเผลอๆถูกกว่า นี่คือสิ่งที่คนไม่ได้นึกถึงตรงนี้ ใครเห็นภาพพิมพ์เห็นภาพนะคะ เพราะน้องปลาของเรา activity ไม่เยอะ มันง่ายเกินไปแค่หยิบใส่ปาก แล้วก็ดื่มน้ำตาม
คือถ้ายกตัวอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างว่าอาหารเสริมแบบบางบางแบบสมมติเป็นซองอะไรเงี้ยเจ็ดซองแล้วราคาสักห้าร้อยเก้าสิบหรือหกร้อยเก้าสิบอ่ะจริงๆดูผิวเผินมันดูมันดูผิวเผินอาจจะเป็นแบบความรู้สึกหนึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าดูความเป็นจริงอะราคาก็สูงอยู่นะอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่นะคะ แต่ทุกอย่างแล้วนะคะ ที่เราพูดมา มันเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่ามันดูอธิบายเยอะ มันดูยากจังกับการที่สิ่งที่เราทำ แต่ว่าจะพูดในทุกๆโพสต์อยู่บ่อยๆว่า เวลาที่เราทำสิ่งยากๆ มันแตกต่างอยู่เสมอ ใครว่าจริงพิมพ์จริง และแน่นอนว่าเวลาที่เราทำเรื่องที่แตกต่าง มันก็จะต้องมีแต่สิ่งที่เราจะทำยังไงให้ไม่เหมือนคนอื่น แล้วเวลาที่เราทำเรื่องที่แตกต่าง พอมันไม่เหมือนคนอื่น มันเลยเกิด question มากกว่าคนอื่น ใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วย เพราะถ้าเราเหมือนคนอื่น ทุกคนจะเข้าใจอยู่แล้วว่า อ๋อ คนอื่นก็เป็นแบบนี้